มาดูไมล์ก่อนครับ คันนี้ไมล์หมื่นเก้าเอง สภาพไม่ต่างอะไรกับป้ายแดงเลยครับคันนี้ ตัวนี้มิราจนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นโฉมใหม่ละ เดี๋ยวดูตัวนี้ครับ ภายในจะมีจอทัชสกรีนมาให้แล้วครับ เจ็ด นิ้ว ตัวนี้ต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับ ตัวนี้ช่องแอร์ช่องอะไรนี้สวยเลยนะครับ ไม่มีไม่มีหัก พวงมาลัยมี multifunction มาให้แล้วครับ ปรับลดเครื่องเสียงได้หมด เดี๋ยวเราไปดู body ด้านหน้าครับ ตัวนี้รถเดิมทุกจุดนะครับ ดูที่หัวน็อตก่อนได้เลยครับ เดี๋ยวมาไล่ดูคานด้านหน้าครับ น็อตเดิมทุกจุดเลยนะครับนะเครื่องใหม่อยู่แล้วครับ ไม่แค่หมื่นสามไอ้หมื่นหมื่นเก้านั่นเอง ตัวนี้เป็นหน้าใหม่แล้ว ตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ย ตัวนี้ได้ยาง Bridgestone เลย ยาง Bridgestone เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ตัวนี้พวกเพจครับ อยู่ครบเลย รถไม่มีชนหนักแน่นอนครับ เดี๋ยวผมดึงให้ดู นี่ครับเม็ดอาร์คสวยๆเลย อ่า เดี๋ยวดึงให้ดูกันทุกบานเลยครับ นี่ครับ อ่า เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะ การันตีรถเดิมไม่มีชนหนักแน่นอนครับ เดี๋ยวดูด้านท้ายครับ น็อตไม่มีถอดเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ เดี๋ยวดูหลุมยางอะไหล่ก่อน ตัวนี้จะเป็นชุดซ่อมยางนะครับ ยางอะไหล่จะเป็นซีลเดิมหมดนะครับ มิราจปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้ ตัวนี้ผ่อน สี่เก้าเก้าศูนย์ ตลอดสัญญานะครับ รถสวยเดิม ลูกค้าไม่มีเครดิต ไม่ต้องใช้เงินออกรถเหมือนเดิมครับ เรื่องเงียบครับ